นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเพาะ เมล็ดต้นราชพฤกษ์นะครับ อันนี้ฮะจากการที่เราไปเคาะกระเทาะกระเทาะกระแทะกระแทะมาแล้วฮะ ได้มาเยอะละแต่ทีนี้ว่าเป็นการทดลองผมเลยเอามาลองแค่20เมล็ดก่อน นะครับโดยสูตรที่จะใช้คือเราต้องทำให้ อันนี้เขาเรียกเปลือกด้านนอกนะครับเปลือกด้านนอกมันเป็นแผลแล้วก็น้ำเข้าได้นะครับ ทีนี้ผมไม่ได้ใช้กรรไกรตัดเล็บนะครับผมใช้เป็นตะไบ ฝนเล็บแทนโดยการทำให้มัน ฝนอย่างนี้ฮะ ให้เปลือกด้านนอก มันพอเป็นแผล ดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ นี่ฮะ นะมันจะเป็นแผล นี่ครับว่าเป็นแผลคือมันจะมีรอยฮะแล้วก็ จุ่มเลยฮะงานนี้ เอาให้รู้เรื่องไปเลยนะครับทำอย่างนี้ นะฮะใส่ลงไปเลย ทำให้มันเป็นแผลให้เปลือกชั้นนอกมันเป็นแผลให้ได้ ครับนี่นะครับก็ได้มาแล้วครับ20เมล็ด แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อครับในวันพรุ่งนี้ว่ามันจะบวมหรือเปล่า นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้ก็24ชั่วโมงแล้ว จากการที่เรา นะครับแช่เมล็ดนะครับเอาไว้ทีนี้ผมจะให้ดูสิ่งที่แตกต่าง เห็นนี้ไหม เห็นเม็ดเล็กๆใช่ไหม อันนี้นะอันเล็กๆนะครับ กับเม็ดใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ไอ้เม็ดใหญ่ๆเนี่ยก็เกิดจากการที่เราขูดมันดีฮะแล้วน้ำมันก็เข้าไปได้ ส่วนเม็ดอันนี้นะเล็กๆนี่คือขูดไม่ดีน้ำยังเข้าไปไม่ได้เพราะนั้น สิ่งที่เราต้องทำคือ อันเนี้ยเราต้องเอามาแช่ ไม่แช่น้ำแล้วต้องแช่ทิชชู่เปียกแล้วนะครับเพราะว่า มันต้องการอากาศแล้วนะครับส่วนเม็ดเล็กเนี่ยเราต้องขูด มันใหม่แล้วก็แช่นะครับ นะครับก็มาใส่นะครับใส่ถ้วยน้อยนะครับแล้วก็มีทิชชู่อยู่ข้างล่างทิชชู่นี่จะหนาหน่อยนะเพื่อซับน้ำ ผมมาพับตั้ง 4-5 ชั้นให้มันหนาๆครับดูปริมาณขนาดหนาประมาณนี้แล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็กดทิชชู่ ในครั้งนี้นะเราจะเติมน้ำไม่ให้มันท่วม นะครับไม่ให้มันท่วมเมล็ดนะครับและสังเกตดูอันนี้5เมล็ดอันนี้1 2 3 4 5 5เมล็ดอันนี้ผมก็ต้องการฝนใหม่รอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เอาด้านที่มันเป็นแผลในการฝนเนี่ยให้มันโดนน้ำนะครับ นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ ให้น้ำมันเข้าได้ง่ายๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะบวมอีกหรือเปล่า ถ้าไม่บวมก็ฝนใหม่ นะครับ แต่ให้ดูนี้เม็ดใหญ่ๆนี่คือเห็นไหม ว่าเป็นเม็ดรุ่นเดียวกันทำพร้อมกันแต่ว่า น้ำมันเข้ามันผ่านเปลือก ชั้นนอกเข้าไปได้แล้วนะครับทีนี้มันเกิดกระบวนการ เจริญเติบโตภายในนะครับ ก็เหลือแค่รอเวลาที่รากเขาจะออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับผม นั่นนะครับ ก็อีกหนึ่งวันจะเห็นนะครับว่า เมล็ดมันบวมทุกเมล็ดเลยนะครับ ทีนี้น้ำมันแห้ง เราก็จะเติม น้ำไปอีกหน่อยนึง นะครับ เติมแค่นี้นะ รักษาระดับน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็ระเหยออกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ดูอีกนะครับ อาจจะต้องลดปริมาณน้ำถ้าเกิดมันมีรากงอกออกมาแล้ว นะครับ โอ้ยเห็นไหมเห็นเม็ดนี้ไหม เม็ดนี้เริ่มมีรากขาวๆออกมาแล้ว นะครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ แต่เห็นได้ว่า มีตุ่มขาวๆโผล่ออกมา อันนี้คือรากนะฮะ รากของเขาเตรียมออกมาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนถ้วยนะฮะ ต้องเป็นวันพรุ่งนี้แล้วล่ะนะครับ เปลี่ยนถ้วย นะครับ เราจะได้เห็นว่ารากเขายาวเพิ่มอีกเท่าไหร่ อย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมบวมหมดทุกเมล็ดนะครับ ก็มีแววว่าจะงอกทุกเมล็ด นะครับ แต่นี่มันแน่นไปเรามองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนกันเปลี่ยนภาชนะนะครับ นี่นะครับก็ทำการ แยกนะครับ ให้มัน มีพื้นที่มากขึ้น เราจะได้เห็นว่าเม็ดไหนมัน งอกมากงอกน้อยนะครับ แต่นี้น้ำมันเยอะไปนะฮะ เดี๋ยวจะเอาน้ำออกแล้วก็คราวนี้นะฮะ เมื่อพื้นที่มันมากขึ้นเนี่ย การระเหยก็มากขึ้น ความชื้นด้านบนของเมล็ดเนี่ย จะไม่สม่ำเสมอ ก็เลยต้องใช้ทิชชู่ แค่ชั้นเดียวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะโปะลงไป นะครับ ซึ่ง งอกประมาณนี้ ถ้าเกิดจะใส่ปลูกก็ปลูกได้เลยครับสำหรับคนที่ยังมีเวลาหรือมีความพร้อมแล้ว นะครับ สามารถลงปลูกได้เลย ก็เอาด้านนี้ลงนะครับ ส่วนผมนั้นยังไม่มีเวลาก็เลยต้องเลี้ยงไว้แบบนี้ก่อน หลังจากที่เอาลง ดินไปได้1อาทิตย์ นะครับไอ้ต้นยาวๆนั้นนะบางต้นก็จะ ไม่แข็งแรงนะครับก็เนี่ยตาย อันนี้ก็ตาย ก็มีผู้แข็งแรงที่เท่านั้นที่จะอยู่รอด นะครับ เนาะ เพราะนั้นเราก็เลี้ยงให้มันโต แต่คืบหนึ่งอ่ะ คืบหนึ่งหรือว่า เอาให้ชัวร์เลยน่ะ ก็ตัก6เดือน เอ้ยไม่ใช่ผิด ก่อนที่จะได้6เดือนคือตักคืบหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแยกใส่กระถางประมาณนี้หรือใส่ถุงดำก็ได้แล้วพอเขาอายุ6เดือน เราก็เอาเขา ไปปลูกได้นะครับเพราะไปปลูกทั้งอย่างเงี้ย1ความร้อน จากทางแดดจะทำให้เขาตาย 2พื้นที่ในการดูแลจะใช้เยอะ 3วัสดุที่เราใช้ก็ต้องมีให้พร้อมด้วยไม่งั้นดินไม่พอก็ปลูกไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ฝากไว้ว่าการจะปลูกต้องให้เขาแข็งแรงก่อน นะครับขั้นต่ำก็6เดือนนะครับต้นก็จะสูงเกือบ2คืบอะนะครับ2คืบเราได้ก็เหมาะในการปลูกได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวชมกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ เรื่องของต่างๆของซึก ของอันนี้ประดูกระถินเทพา แล้วก็เหลืองปิยาธรแล้วก็ต้น มะขามเทศ นะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรป้ายแดงนะครับทำคลิปดีๆต่อไปกันอีกแล้วก็ แนะนำกันมานะครับว่าอยากจะให้ทำคลิปแบบไหน ครับยินดีรับฟังนะครับผมทุกความคิดเห็น ทุกคำแนะนำวันนี้ลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงวัน วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ